สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับอุปกรณ์3ตัวนะครับเป็นอุปกรณ์ไร้สายของ Total นะครับซึ่งผมเนี่ยเคยรีวิวแยกเป็นชิ้นไปแล้วแต่วันนี้ผมจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับการใช้งานเนี่ยไปด้วยกันเลยนะครับตั้งแต่ตัวกรรไกรตัดกิ่งไร้สายนะครับเลื่อยโซ่มินิแล้วก็เลื่อยชักไร้สายนะครับทั้งหมดเลยว่า มีการใช้งานหรือว่ามีตัวคุณสมบัติการใช้งานเนี่ยเหมาะสมกับงานลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะสาธิตโดยการตัดกิ่งไม้กิ่งเดียวกันที่มีขนาดเท่ากันนะครับอย่างตัวแรกนะตัวนี้จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งไร้สายนะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานที่เป็นงานตัดกิ่งนะครับขนาดของตัว กิ่งเนี่ยไม่เกิน3เซนนะเพราะตัวนี้สามารถตัดได้ขนาด3เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่านี่ครับผมจะตัดกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ตัดให้ดู นี่ครับความสามารถของเขาคือสามารถตัดซอยกิ่งนะครับแบบนี้นะครับได้ง่ายมาก นี่นะครับเราสามารถซอยกิ่งเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ข้อดีของตัวกรรไกรตัดกิ่งนะครับแล้วก็การใช้งานเขาก็ใช้งานลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าถ้าเราใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยมาตัด กิ่งขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถตัดได้แล้วนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่จะมาช่วยได้ก็คือตัวนี้เลยครับเป็นเลื่อยโซ่มินินะครับที่ต้องบอกว่าตัวนี้สามารถได้ตัดได้ทั้งกิ่งใหญ่แล้วก็กิ่งเล็กนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานของตัวนี้กัน นะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นโซ่นะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราต้องใส่น้ำมันที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่ เห็นไหมสามารถตัดได้กิ่งใหญ่ๆแบบนี้ก็ตัดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณสัก 3-4 นิ้วเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะ นี่นะครับสามารถตัดได้อย่างสบายนี่ต้องบอกว่าเป็นไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ผมเพิ่งตัดตัวเลื่อยโซ่มินิไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับดูความเร็วในการตัดแรงต่างว่าต่างกันมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเขาก็สามารถทำงานได้แต่ความรวดเร็วเนี่ยอาจจะสู้ตัวเลื่อยโซ่มินิไม่ได้นะครับแต่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับในทุกหน้างาน เดี๋ยวเราลองดูความเร็วของเลื่อยโซ่มินินะครับในการตัดกิ่งเดียวกันนี่แหละนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าในการตัดกิ่งไม้นะครับขนาดประมาณสัก3นิ้วเนี่ย โดยใช้เลื่อยโซ่มินิกับตัวเลื่อยชักนะครับอะไรมันเร็วกว่ากันนะเราลองมาดูพร้อมๆกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเลื่อยชักกันบ้างเลื่อยชักเนี่ยต้องบอกว่าผมใส่ใบนะครับตัดไม้สดไปด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสามารถตัดไม้สดได้ดีแล้วก็ข้อดีของเลื่อยชักเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนใบได้หลายแบบนะครับหลายรูปแบบเลย แล้วก็ความสั้นยาวเนี่ยก็เลือกได้ตามใจของเราเลยครับทีนี้การใช้งานเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงนะครับในการตัดไม้สดแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะชักใบเลื่อยแบบนี้ด้วยนะครับเวลาตัดอยู่เพราะว่ามันจะช่วยคลายเศษนะครับที่ติดอยู่ตัวที่ใบเลื่อยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับสามารถตัดได้เหมือนกันแต่จะใช้เวลานานกว่านะครับแต่ทีนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยคืออะไรทำไมตัวเนี้ยจึงมีข้อดีกว่าในบางกรณีนะครับสำหรับเลื่อย โซ่มินิหรือว่าตัวกรรไกรตัดกิ่งนะครับผมจะบอกว่าตัวเนี้ยอเนกประสงค์ที่สุดนะในบรรดา3ตัว เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นใบตัดเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเหล็กให้ดูนะครับในการตัดเหล็กเนี่ยคือตัดได้ง่ายมากนะครับ อันนี้เป็นเหล็กเส้นนะครับ อันนี้เป็น PVC นะครับหนาประมาณสัก8มิลได้เลยนะครับ อีกงานหนึ่งนะครับที่ผมเคยใช้นะครับก็คือการตัดตัวอิฐมวลเบาแบบนี้นะครับต้องบอกเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยตัดได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นข้อดีของตัว เลื่อยชักนะครับที่ต้องบอกว่ามีความอเนกประสงค์ตัดได้หลายๆงานนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับสำหรับ3เครื่องมือหรือ3อุปกรณ์ ของ Total นะครับเป็นเครื่องมือไร้สายนะครับในวันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับใครเผื่อจะสนใจซื้อ อุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับไร้สายเนี่ยก็ลองดูเป็น แนวทางได้นะครับผมว่าตัวไหนเหมาะกับงานลักษณะไหนในบ้านของเรานะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ